ออกมาดูบรรยากาศฉลองฟุตบอลอิตาลีชนะนะคะ สวัสดีค่ะ โอ้รถติดมาก เสียงดังมาก ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วนะคะ เขาปิดถนนแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะตอนนี้ นี่ขนาด นี่ขนาดในเมืองเล็กๆนะคะ ถ้าเป็นในเมืองใหญ่เนี่ย อย่าหวังว่าได้ออกมาเลยนะคะ